ก๊อกก๊อกก๊อก <laughs> สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ ในช่องของ Kru Supaporn ค่ะ วันนี้อาจารย์จะพานักศึกษาไปดูในส่วนของอัตราส่วนทางการเงินตัวที่2นะคะ ตัวแรกผ่านไปแล้วก็คืออัตราส่วนสภาพคล่องนะคะ หรือว่า current ratio ตัวนี้เป็นอัตราส่วนที่ 2 ที่อยู่ในหน้าสรุปข้อสนเทศของบริษัทที่จดทะเบียนค่ะ ตัวนี้นะคะก็คืออัตราผลตอบแทนต่อส่วนของเจ้าของนะคะ Return on Equity หรือว่า ROE นั่นเองนะคะ เป็นอัตราส่วนที่แสดงให้ทราบว่าส่วนของเจ้าของที่มีอยู่นั้นนะคะ จะทำให้เกิดผลกำไรเนี่ยคิดเป็นเท่าไหร่ โดยส่วนของเจ้าของเนี่ยนะคะจะประกอบไปด้วยส่วนทุนค่ะกำไรสะสม เงินสำรองต่างๆ ในที่นี้เนาะไม่รวมหนี้สินระยะสั้นและหนี้สินระยะยาวนะคะ อัตราส่วนตัวนี้นะคะจะแสดงให้เห็นถึงความสามารถของฝ่ายบริหาร ที่จะใช้สินทรัพย์ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ แล้วก็กู้เงินจากบุคคลภายนอกมาใช้ในการดำเนินงานเนี่ยให้ได้ผลประโยชน์มากกว่าดอกเบี้ยที่จ่ายไปนะคะ หากอัตราส่วนตัวนี้สูงนะคะนักศึกษายิ่งสูงยิ่งดีนะ จะแสดงถึงประสิทธิภาพในการหากำไร ในการทำกำไรนะคะ แต่ถ้าอัตราส่วนตัวนี้มีค่าต่ำ นั่นหมายความว่ากิจการนะคะไม่มีประสิทธิภาพมากพอในการหากำไรสุทธินะคะ เพราะฉะนั้นอัตราส่วน ROE ของเรานะ ยิ่งมากยิ่งดีนะคะ ยิ่งสูงยิ่งดี โอเค ยิ่งสูงยิ่งดีมี 2 ตัวแล้วนะ มีสภาพคล่องกับ ROA นะคะ Current Ratio กับ Return on Equity โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณนะคะ ไปดูว่ามันสูตรมันเป็นยังไง แล้วก็คำนวณยังไง หาตัวเลขมายังไงนะคะ อาจารย์ใช้เป็นบริษัท Kerry Express ประเทศไทยจำกัดเหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ ไปดูการคำนวณกันเลย โอเคค่ะนักศึกษา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการหาค่าของ Return on Equity นะคะ หรือว่าอัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นค่ะ อยู่ในหน้าสรุปข้อสนเทศของบริษัทที่จดทะเบียนก็คือเป็นบริษัท KEX เหมือนเดิมนะคะ บริษัท Kerry Express ประเทศไทยจำกัดนะ ทีนี้สูตรของ Return on Equity เนี่ยค่ะนักศึกษามันคือต้องเอาส่วนของกำไรขาดทุนที่เป็นของผู้ถือหุ้นบริษัทใหญ่ค่ะ หารด้วยรวมส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัทใหญ่ แล้วก็วงเล็บด้วยคำว่าเฉลี่ยนะคะ พอได้ค่าแล้วก็จะเอาไปคูณกับ 100 นะคะ เพื่อหาค่าออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ทีนี้เรามาดูตัวแรกกันก่อน ส่วนของกำไรขาดทุนค่ะนักศึกษาเราจะหาตัวนี้กันนะ ส่วนของกำไรขาดทุนที่เป็นของผู้ถือหุ้นบริษัทใหญ่ค่ะ ในเมื่อมันบอกว่าเป็นกำไรหรือขาดทุน เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูที่งบกำไรขาดทุนเป็นหลัก โอเคนะคะ อันดับแรกนักศึกษาต้องวิเคราะห์ให้ได้ก่อนว่า บัญชีตัวนี้มันอยู่งบอะไร มันมีแค่ 3 งบเท่านั้นเองที่เราใช้หลักๆนะ มีงบแสดง มีงบกำไร แล้วก็มีงบกระแสเงินสด ส่วนมากแล้วกระแสเงินสดไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นต้องจำในส่วนขององค์ประกอบของงบแสดงฐานะการเงินกับงบกำไรขาดทุนให้ได้นะคะ โอเคส่วนของกำไรขาดทุนที่เป็นของผู้ถือหุ้นบริษัทใหญ่ค่ะ นี่นะคะกำไรขาดทุน ที่เป็นของผู้ถือหุ้นบริษัทใหญ่ เราจะหาค่าของปี 64 ค่ะนักศึกษาค่าที่ได้ก็คือ 46.92 โอเคนะคะ เอามาใส่ได้เลย 46.92 โอเค ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าเอารวมส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัทใหญ่ รวมส่วนของผู้ถือหุ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่หมวดที่ 3 หมวดที่ 3 อยู่งบแสดงฐานะการเงินค่ะ นี่นะคะ รวมส่วนของผู้ถือหุ้นที่เป็นของบริษัทใหญ่ แล้วมีคำว่าเฉลี่ยค่ะนักศึกษา ถ้าเป็นเฉลี่ยแบบนี้ ให้นักศึกษาเอาปีปัจจุบันค่ะ บวกปีย้อนหลังแล้วหารด้วย 2 นี่คือสูตรของเขานะ โอเค ปีปัจจุบันก็คือ 9,298.91 ถูกไหมคะ บวกปีย้อนหลังก็คือ 1847.47 แล้วหารด้วย 2 นี่นะ ปีปัจจุบันบวกปีย้อนหลังแล้วหารด้วย 2 โอเคค่ะ เอาตัวเลขมาใส่ได้เลยนะ 9,000 โทษที 9,298.91 บวก 1847.47 แล้วหาร 2 โอเคค่ะ หาร 2 อย่าลืมคูณด้วย 100 นะคะ เพราะว่าสูตรของเขาคือต้องคูณด้วย 100 ทีนี้เราหาค่าข้างล่างก่อน นักศึกษากดเครื่องคิดเลขหาค่าข้างล่างค่ะ หาค่านี้นะ ตัวที่มันบวกกันแล้วหาร 2 ออกมานะคะ น่าจะได้แล้วเนาะ ได้เท่ากับ 1073.19 อย่าลืมคูณด้วย100นะคะ ทีนี้ก็หาปกติเลยค่ะ 46.92 หาร 1073.9.19 โทษที แล้วคูณ100ค่ะ อย่าลืมคูณ100ค่าที่ได้ออกมานะคะ จะได้เท่ากับ 0.47% นะคะ เปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าอัตราผลตอบแทนส่วนของผู้ถือหุ้น ค่าที่ได้คือเปอร์เซ็นต์ อาจารย์คะ หนูจะรู้ได้ยังไงว่ามันได้เปอร์เซ็นต์ ดูจากอัตราส่วนตรงนี้นะคะ มันจะมีให้เราเลย อย่างเช่นอัตราส่วนสภาพคล่องค่ะ ค่าที่ได้คือเท่า อัตราผลตอบแทนส่วนของผู้ถือหุ้น ค่าที่ได้คือเปอร์เซ็นต์นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับการหาค่า ทีนี้ดูซิว่ามันตรงกับที่อยู่หน้าสรุปข้อสนเทศไหมนะคะ ได้เท่ากับ 0.47 โอเคนะคะ ยอดที่ได้คือเท่ากับ 0.47 แสดงว่าตัวเลขที่อยู่หน้าสรุปข้อสนเทศอะค่ะ เขาก็หามาแบบนี้แบบที่อาจารย์พานักศึกษาหาตามสูตรที่ได้ก็คือสูตรของ Return on Equity นะคะ โอเค ทีนี้เราจะไปดูในส่วนของการวิเคราะห์แล้วก็แปลความหมายค่ะ อาจารย์จะแบ่งเป็น2 part เหมือนเดิมนะคะ ปี 64 ได้เท่ากับ 0.47% ปี 63 ได้อยู่ที่ 21.48% อาจารย์คะรู้ได้ยังไงว่า 21.48 นี่ไงอยู่หน้าสรุปข้อสนเทศนะคะ อยู่หน้าสรุปข้อสนเทศนะ ทีนี้วิธีการวิเคราะห์ค่ะ เราจะต้องวิเคราะห์เปรียบเทียบกันระหว่าง 64 กับ 63 อย่างตัวอย่างนี้จะสามารถอธิบายได้ว่า ในปี 2564 บริษัทเคอรี่เอ็กเพรสประเทศไทยจำกัดค่ะ มีอัตราผลตอบแทนต่อส่วนของเจ้าของเนี่ยเท่ากับ 0.47 ปี 64 นะ เท่ากับ 0.47 หมายความว่าถ้ากิจการมีส่วนของเจ้าของอยู่ 100 สามารถก่อให้เกิดกำไรอยู่ที่ 0.47 นะคะ ในขณะที่ปี 63 ค่ะ ถ้ากิจการมีส่วนของเจ้าของอยู่ 100 ปี 63 เนี่ยจะสามารถก่อให้เกิดกำไรอยู่ที่ 21.48 นะคะ เพราะฉะนั้นในปี 64 เนี่ยค่ะ ต่ำกว่าปี 63 นะคะ แสดงว่ากิจการนะคะ ในปี 64 กิจการไม่มีความสามารถในการทำกำไรหรือว่ามีความสามารถในการทำกำไรเนี่ยต่ำกว่าปี 63 นั่นเอง โอเคนะคะ ประมาณนี้นะ